สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมเป็นรถเล็กนะคะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนกันนะคะ เอาใจพี่ๆที่อยากได้รถเล็กๆ เอาไปตัดหญ้าอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้นะคะคูโบต้า L2600 ค่ะ 26 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งลงจากรถเลยนะแล้วก็ยังไม่ได้ทันได้ทำความสะอาด หรือว่าทำการล้างเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ PTO หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ชมเนาะ นี่เลยอันนี้ให้ชมในส่วนของระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปั่น PTO ให้ชมด้วยนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมหางตัดหญ้าของใหม่นะ ทางร้านเราใส่ให้เป็นหางตัดหญ้าขนาด1เมตร20 เซนของใหม่ยี่ห้อ LCS เลยค่ะ ก็สวยๆใหม่ๆกันเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆแน่นอนสำหรับหางตัดหญ้านะคะ ก็ทางร้านเราไม่ได้มีแค่ 26 แรงม้าเท่านั้นนะคะ 21 แรงม้า 22 แรงม้า 24 แรงม้าก็มีนะคะ ก็พี่ๆท่านใดสนใจอยากได้แรงม้าประมาณไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าราคาอยู่ที่ 85,000 บาทค่ะพี่ๆ 85,000 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรถ 26 แรงม้าคันจิ๋วคันนี้นะคะ ไปดูแลต่อก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ด้านล่างนี้นะคะ ก็เบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 ค่ะ ID Line ก็ตามนี้เลยอยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมทักทายกันเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน 365 วันนะคะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์เลย ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ก็เดินทางมาง่าย ๆนะคะ ตั้ง GPS มาเลยว่าตลาดท่ามะเขือเนาะ ร้านก็อยู่ที่ตลาดเลยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ อยากที่จะ ซื้อรถคันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาพูดคุยเนาะ แล้วก็โอนมัดจำมาจอง 1-20,000 ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ ทางร้านเราก็มีบริการขนส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ มีบริการขนส่งด้วยเนาะสำหรับตัวนี้ 26 แรงม้านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook วรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องนี้เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ